ตัดต่อในมือถือง่ายๆด้วย 10 เครื่องมือเบื้องต้นใน Capcut เดี๋ยววันนี้หวานมาเล่าให้ฟังนะคะ รับรองว่าคุณทำตามได้แน่นอนค่ะ เดี๋ยวนี้อะไรๆนะคะ ก็กลายเป็นคอนเทนต์วิดีโอไปหมดแล้วค่ะ ตั้งแต่มี TikTok เข้ามา Facebook Reels YouTube Short Amazon Influencer Amazon Inspire หลายคนก็หัดทำวิดีโอคอนเทนต์ต่างๆ มากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะ แล้ววันนี้นะคะหวานจะมาแนะนำแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Capcut ที่หลายๆ คนก็น่าจะรู้จักอยู่แล้วนะคะ แต่สำหรับใครที่รู้จัก Capcut อยู่แล้ว แต่ว่ายังใช้งานไม่คล่องนะคะ วันนี้เนี่ยหวานจะมาบอกเครื่องมือเบื้องต้นที่จำเป็นนะคะ ที่คุณสามารถตัดต่อได้ง่าย ๆ บนมือถือของคุณค่ะแอปพลิเคชัน Capcut เนี่ยนะคะมีทั้งเวอร์ชันที่สามารถใช้ได้ทั้งมือถือ แล้วก็คอมพิวเตอร์เลยนะคะ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่หวานค่อนข้างชอบทีเดียวค่ะ เพราะว่าเป็นแอปที่เราสามารถที่จะตัดต่อคลิปวิดีโอได้ง่าย ๆนะคะ แล้วก็มีลูกเล่นฟังก์ชันต่างๆ ให้เราเลือกใช้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะทำให้คลิปวิดีโอที่เราตัดออกมาเนี่ยใช้เวลาในการตัดไม่นาน แต่ว่าคลิปเนี่ยออกมาดูดี ดูโปรมากๆเลยนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะหวานจะมาแนะนำ10 เครื่องมือเบื้องต้นที่เราสามารถที่จะตัดคลิปบนมือถือของเราได้ง่าย ๆ ซึ่งแอปพลิเคชัน Capcut เนี่ยนะคะ คุณสามารถที่จะใช้แบบฟรีก็ได้นะคะ แต่ว่าแบบฟรีเนี่ยก็จะมีลายน้ำนะ แล้วก็จะใช้ element บางอย่างไม่ได้นะคะ แต่ถ้าคุณอยากจะใช้เครื่องมือต่างๆ ได้อย่างครบถ้วนเนี่ยนะคะ เขาก็มีแบบโปรให้เรา subscribe รายเดือนแล้วก็รายปีได้นะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วนะคะ ราคารายเดือนเนี่ยจะอยู่ที่ 349 บาทนะคะ ต่อ 1 เดือน และเราก็สามารถที่จะต่ออายุได้เป็นเดือนต่อเดือนก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าอยากจะต่ออายุเป็นรายปีนะคะ ก็จะได้ส่วนลดอยู่ที่ 30%นะคะ ซึ่งเจ้าตัวส่วนลดเนี่ยหวานคิดว่ามันน่าจะเป็นช่วงโปรโมชั่นในแต่ละช่วงนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยที่หวานดูเนี่ยเขาก็จะลดอยู่ที่ 30% 1 ปีก็จะอยู่ที่ราคา 2,700 บาทต่อปีค่ะ ซึ่งเจ้าตัว Capcut เนี่ยนะคะก็มีเวอร์ชันทั้งเวอร์ชันที่อยู่บนมือถือ แล้วก็เวอร์ชันที่อยู่ในคอมพิวเตอร์นะคะ โดยปกติแล้วคลิปของหวานนะคะ หวานจะใช้ Capcut ผ่านคอมพิวเตอร์นะคะ เพราะว่าเวลาที่เราตัดต่อผ่านคอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะสามารถตัดต่อได้สะดวกหน่อยนะคะ หน้าจอใหญ่ๆของคอมพิวเตอร์เนี่ยเวลาที่เราตัดต่อหรือว่าใส่ transition ต่างๆ ใส่ตัวหนังสือต่างๆเนี่ยมันก็จะสามารถทำได้ง่ายกว่าบนมือถือนะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่ถนัดในการใช้คอมพิวเตอร์นะคะ คุณก็สามารถที่จะดาวน์โหลด Capcut ลงบนมือถือของคุณนะคะ แล้วก็ตัดต่อได้ง่าย ๆ เลยค่ะ ซึ่งพอเราดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Capcut ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะเห็นหน้าจอประมาณนี้นะคะ เราสามารถกดที่ปุ่มฟ้าๆตรงนี้ที่เขียนว่า New Project ตรงนี้ได้เลยนะคะ เพื่อเริ่มสร้างคลิปของเราค่ะ พอกดเข้ามาแล้วนะคะ เจ้าตัวแอปพลิเคชันเนี่ยเขาก็จะพาเราเข้าไปสู่คลิปวิดีโอในเครื่องของเราอะนะคะ เราก็เลือกคลิปวิดีโอที่เราต้องการจะตัดต่อได้เลยค่ะเดี๋ยวคลิปนี้นะคะ หวานจะลองตัดต่อคลิปชาบูนะคะ หวานก็ถ่าย footage มาหลายคลิปวิดีโอเลยนะคะ เดี๋ยวหวานจะเลือกทุกคลิปเลยนะ พอเราเลือกคลิปต่างๆของเราได้ครบแล้วนะคะ ก็กด add เลยค่ะ หลังจากที่กด add แล้วนะคะ หน้าแอปเนี่ยมันจะเด้งเข้าสู่หน้าไทม์ไลน์แบบนี้เลยนะคะ ซึ่งแต่ละคลิปที่เราเลือกมาเมื่อกี้ค่ะ เขาก็จะมาเรียงในไทม์ไลน์ให้แบบนี้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นในหน้าที่แล้วนะคะ ตอนที่เลือกคลิปเนี่ยนะคะ ถ้าเราอยากจะทำงานให้ง่ายๆหน่อยเนี่ยเราก็เลือกคลิปให้มันเป็นลำดับขั้นตอนที่เราต้องการพอเราเข้ามาในหน้านี้แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาลองดูนะคะว่าคลิปวิดีโอของเราพอเอามาวางเรียงต่อกันแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะอย่างคลิปแรกอันนี้นะคะที่มันมีอยู่1วิของหวานเนี่ยมันเป็นการมือลั่นของหวานที่หวานเผลอกดถ่ายไปนะคะถ้าเราต้องการจะลบนะคะเราก็แค่กดตรงคลิปวิดีโอนั้นๆนะคะแล้วเราก็กดถังขยะได้เลยค่ะและโดยปกติแล้วนะคะ footage ที่เราถ่ายมาเนี่ยนะคะบางทีเราก็ไม่ได้อยากได้ยาวๆของทั้งช็อตนั้นใช่ไหมคะเราก็อาจจะอยากได้แค่ช่วงตรงกลางหรือว่าช่วงช็อตเด็ดเท่านั้นนะคะวิธีการที่เราจะตัดเอาแค่ช็อตสั้นๆเนี่ยนะคะเราสามารถกดที่คลิปวิดีโอนั้นๆนะคะแล้วก็ลากหัวท้ายแบบนี้ก็ได้นะคะเพื่อตัดเอาเฉพาะช็อตที่เราต้องการค่ะหรือว่าช่วงที่เราต้องการเนี่ยมันอยู่ช่วงกลางๆนะคะเราก็สามารถใช้คำสั่ง split ตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ split มันก็เหมือนกับการที่เราซอยคลิปเป็นคลิปย่อยๆนะคะตรงไหนที่เราต้องการเราก็ตัดได้เลยค่ะส่วนไหนที่เราไม่ต้องการนะคะเราก็แค่กดตรงคลิปนั้นแล้วก็กด delete ค่ะและบางทีนะคะการที่เราถ่ายคลิปวิดีโอมาเนี่ยนะคะบางช็อตเนี่ยถ้ามันแช่อยู่นานเกินไปนะคะมันก็จะดูน่าเบื่อใช่ไหมคะการที่ปรับ speed หรือว่าปรับความเร็วให้กับบางช่วงของคลิปวิดีโอของเราเนี่ยมันก็ช่วยให้คลิปวิดีโอของเราดูน่าสนใจขึ้นนะคะอย่างเช่นในช็อตนี้นะคะช็อต pan กล้องเพื่อให้คนดูเห็นเนื้อที่หวานสั่งมานะคะการถ่ายวิดีโอของหวานเนี่ยมันช้าเกินไปนะคะคนที่เปิดเข้ามาดูคลิปเนี่ยเขาเห็นช็อตนี้ปั๊บเขาอาจจะเบื่อแล้วเขาก็อาจจะปิดคลิปของเราได้ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเราลองไปใส่ speed ให้กับช็อตนี้นะคะเพื่อให้ดูน่าสนใจยิ่งขึ้นค่ะกดไปที่คลิปวิดีโอเนื้อตรงนี้เลยนะคะแล้วกดไปที่เมนู speed ค่ะคุณจะเห็นได้ว่าการ speed เนี่ยมีแบบ normal และแบบ curve นะคะเดี๋ยวหวานลองกดแบบ curve ให้ดูก่อนละกันนะคะพอกดเข้ามาในแบบ curve นะคะก็มี curve ให้เราเลือกเล่นหลายรูปแบบเลยนะคะลองกดเล่นดูนะคะทุกคนแต่ละ curve เนี่ยน่าสนใจแตกต่างกันออกไปนะคะอย่างอันแรกเนี่ยนะคะแรกๆเนี่ยก็จะมีความช้านะคะแล้วอยู่ดีๆมันก็เร็ววืบเข้าไปเลยนะคะมันก็ทำให้คลิปของเราน่าตื่นเต้นขึ้นค่ะคุณต้องลองกดเข้าไปเล่นดูนะคะว่าคุณชอบที่จะให้ speed เนี่ยมี curve แบบไหนนะคะแล้วก็เลือกใช้อันนั้นค่ะส่วนถ้าคุณเลือกแบบ normal นะคะอันนี้เนี่ยก็จะเป็น speed ที่เท่ากันตลอดทั้งคลิปนะคะอย่างเช่นถ้าคุณเลือกแบบคูณ2มันก็จะเร็วขึ้นเป็น2เท่าตลอดทั้งคลิปค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวหวานเลือกเป็นอันนี้แล้วกันนะคะนอกจากการเพิ่ม speed ให้กับช็อตวิดีโอแล้วนะคะใน Capcut เนี่ยยังสามารถเพิ่มแอนิเมชันเล็กๆให้กับช็อตวิดีโอของคุณได้ด้วยนะคะเพื่อสร้างความน่าสนใจให้กับคลิปค่ะซึ่งเราสามารถที่จะกดที่ช็อตวิดีโอที่เราต้องการที่จะเพิ่มแอนิเมชันนะคะแล้วก็ไปกดเลือกเมนูแอนิเมชันข้างล่างนี้ได้เลยค่ะและเราก็สามารถเลือกแอนิเมชันได้ทั้ง in out แล้วก็ combo ด้วยนะคะ in ก็คือแอนิเมชันช่วงแรกของช็อตค่ะส่วน out นะคะก็คือแอนิเมชันช่วงท้ายของช็อตนั้นๆค่ะและ combo นะคะก็คือแอนิเมชันตลอดทั้งคลิปนั้นค่ะซึ่งแอนิเมชันที่คุณเลือกเนี่ยนะคะก็ขึ้นอยู่กับ mood and tone ของคลิปของคุณค่ะบางทีนะคะคลิปเนี่ยอาจจะเป็นคลิปแบบเรียบง่ายเรียบหรูนะคะการใส่แอนิเมชันเนี่ยก็อาจจะแค่ fade in fade out ก็เพียงพอแล้วค่ะ หรือว่าถ้าคลิปวิดีโอของคุณมี mood and tone แบบน่าตื่นเต้น เร้าใจแบบนี้นะคะ การใส่แอนิเมชันเนี่ยก็สามารถเลือกแบบให้ดูน่าตื่นเต้น เพื่อเพิ่มความน่าตื่นเต้นให้กับคลิปของคุณได้อีกค่ะ นอกจากการใส่แอนิเมชันให้กับคลิปของคุณที่ช่วยทำให้คลิปของคุณเนี่ยดูน่าสนใจขึ้นแล้วนะคะ อีกสิ่งหนึ่งนะคะที่ช่วยดึงดูดความสนใจทำให้คนไม่ปิดคลิปของคุณหนีไปนะคะ ก็คือเรื่องของเฉดสีในคลิปวิดีโอของคุณค่ะ บางทีนะคะเราถ่ายคลิปวิดีโอมาแล้วเนี่ยสีมันอาจจะยังไม่ค่อยสวยนะคะ เราก็สามารถที่จะมาปรับแต่งสีใน Capcut ได้ค่ะ โดยที่มาที่เมนูนี้เลยค่ะฟิลเตอร์ค่ะ ในเมนูฟิลเตอร์เนี่ยนะคะ ก็จะมีเฉดสีรูปแบบสีต่างๆ ให้เราเลือกใช้เยอะแยะเลยนะคะ ทั้งการปรับแต่งสีให้มันดูสดขึ้น หรือว่าปรับคลิปวิดีโอให้ชิคๆมีสีแค่ขาวดำอะไรแบบนี้นะคะ คุณก็สามารถมาเลือกเฉดสีได้ที่นี่เลยค่ะ และนอกจากการเลือกฟิลเตอร์แล้วนะคะ เรายังสามารถที่จะ adjust โทนสีต่างๆ ด้วยตัวเองได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปรับความสว่างให้กับคลิปวิดีโอของคุณมากยิ่งขึ้น การปรับ contrast ต่างๆ ปรับความคมชัดนะคะ ในกรณีที่ใครถ่ายมาแล้วเนี่ยมันดูไม่ค่อยคมชัดเนี่ย คุณก็สามารถที่จะมาปรับความคมชัดใน Capcut ได้ค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่จะช่วยดึงดูดความสนใจก็คือเรื่องของการใส่ตัวหนังสือให้กับวิดีโอของคุณค่ะ การใส่ตัวหนังสือเล็กๆ น้อยๆ ลงไปในคลิปวิดีโอของคุณนะคะ จะช่วยทำให้คนเนี่ยหยุดดูคลิปวิดีโอของคุณได้ดียิ่งขึ้นค่ะ เพราะเราสามารถที่จะดึงดูดสายตาจากคลิปวิดีโอของเรา และตัวหนังสือที่จะช่วยสื่อสารให้คนดูเนี่ยเข้าใจคลิปวิดีโอของเรามากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งการใส่ตัวหนังสือนะคะ ก็มากดตรงนี้เลยค่ะ text ค่ะ พอเรากด text แล้วนะคะ มันก็จะมี enter text แบบนี้โชว์ขึ้นมาค่ะ เราก็แค่พิมพ์คำที่เราต้องการลงไปได้เลยนะคะเดี๋ยวหวานเอาเป็นคำนี้แล้วกันนะคะ ชาบูแสนอร่อย แล้วเราก็สามารถเลื่อนแถบ text ของเราได้นะคะ ว่าเราต้องการที่จะให้ text เนี่ยโชว์อยู่ในช่วงไหนของคลิปวิดีโอของเรานะคะ นอกจากนี้นะคะเรายังสามารถเลือกฟอนต์ได้ด้วยนะทุกคน ให้รูปแบบฟอนต์เนี่ยมันเหมาะกับ mood and tone ของคลิปวิดีโอของเรานะคะ และเราก็สามารถเลือกสไตล์ของฟอนต์ได้ด้วยค่ะ ใน Capcut เนี่ยนะคะเขาก็จะมีสไตล์แบบสำเร็จรูปมาให้เรากดเลือกใช้ได้ง่าย ๆเลยนะคะ อย่างเช่นอันนี้นะเป็นตัวหนังสือที่มีขอบนะคะ ก็จะมีขอบสีต่างๆนะคะ มีตัวหนังสือสีต่างๆ ถ้าเราชอบแบบนี้นะคะ เราก็สามารถเลือกใช้ตรงนี้ได้เลยนะ หรือถ้าตรงนี้เรายังไม่ชอบนะคะ ใน Capcut เนี่ยเขาก็จะมีตรงเมนูเอฟเฟกตรงนี้ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นเอฟเฟกของข้อความให้เราเลือกใช้เยอะแยะเลยนะคะ ใครชอบตัวหนังสือเอฟเฟกแบบนี้นะคะ ก็มาเลือกใช้ได้นะคะ รวมถึงเมนูแอนิเมชันนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถใส่แอนิเมชันให้กับข้อความของเราได้ด้วยนะคะ ซึ่งก็จะยิ่งเพิ่มความสนใจให้กับคลิปวิดีโอของเราได้ดียิ่งขึ้นเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ถ้าเราไม่อยากที่จะพิมพ์ text เฉยๆนะคะ ใน Capcut เนี่ยก็จะมี Bubble ให้เราได้เลือกใช้นะคะ Bubble มันก็เหมือนคล้ายๆกับกรอบคำพูดต่างๆนะคะ เหมือนเวลาที่เราอ่านหนังสือการ์ตูนแล้วก็มี bubble ขึ้นมาอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าคุณชอบการใส่ bubble แบบนี้ก็สามารถมาเลือกใช้ bubble ได้ค่ะแต่เดี๋ยวหวานเลือกเป็นตัวหนังสือธรรมดาแบบนี้แล้วกันนะคะ แล้วก็จะใส่แอนิเมชันประมาณนี้ค่ะ นอกจากเรื่องต่างๆที่หวานได้พูดมาข้างต้นแล้วเนี่ยนะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กับอย่างอื่นเลยค่ะ ก็คือเรื่องของเสียงนะคะ เรื่องของเสียงในคลิปวิดีโอเนี่ยนะคะ หลักๆเลยเนี่ยก็จะมีเรื่องของการ voice over หรือว่าการพากย์เสียงลงไปในคลิปวิดีโอนะคะ ก็ช่วยทำให้คลิปวิดีโอของเราเนี่ยน่าสนใจยิ่งขึ้น เราก็สามารถที่จะอัดเสียงผ่านโปรแกรม Capcut นี้ได้เลยนะคะ ช่วงไหนของคลิปวิดีโอที่เราต้องการที่จะพูด ก็สามารถอัดผ่านมือถือของเรานี้ได้เลยค่ะ นอกจากการอัดเสียงแล้วเนี่ยนะคะ การใส่เพลงหรือการใส่ sound effect เข้าไปให้กับคลิปวิดีโอของเราเนี่ยก็จะช่วยทำให้คลิปวิดีโอของเราน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ใน Capcut เนี่ยนะคะเขามีเพลงและ sound effect ให้เราเลือกใช้ แต่ว่าอาจจะต้องเลือกดูดีๆนิดนึงนะคะทุกคน ถ้าสมมุติว่าคุณเนี่ยตัดต่อ VDO เพื่อนำไปใช้เป็นแบบ commercial use เนี่ยนะคะ การเลือกใช้เพลงและ sound effect เนี่ยก็จะต้องเลือกใช้แบบ commercial use ค่ะ แล้วก็การใช้แบบ commercial use ในแอป Capcut เนี่ยนะคะเขาก็จะมีเรื่องของเงื่อนไขการใช้งานอยู่นะคะ ถ้าคุณต้องการที่จะมาใช้งานแบบ commercial use เนี่ยนะคะ ก็ต้องไปอ่านเรื่องของเงื่อนไขของการใช้งานดีๆ ก่อนใช้งานแล้วกันนะคะ สิ่งที่จะช่วยทำให้คลิปวิดีโอของคุณเนี่ยน่าสนใจมากยิ่งขึ้น แล้วก็ดูโปรมากยิ่งขึ้นก็คือการเลือก transition ค่ะ บางทีนะคะ การตัดต่อที่เราตัดคลิปชนคลิปเนี่ยมันก็อาจจะดูเฉยๆเกินไปนะคะ ดูไม่ค่อยน่าสนใจ การใส่ transition ให้กับคลิปวิดีโอเนี่ยก็จะช่วยทำให้เพิ่มลูกเล่น เพิ่มความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งการที่จะเลือกใช้ transition แบบไหนเนี่ยนะคะ จริงๆมันขึ้นอยู่กับว่าคลิปวิดีโอของคุณเนี่ยคุณต้องการให้ mood and tone แบบไหนนะคะเนี่ยนะคะใน Capcut เนี่ยเขามี transition ให้เราเลือกใช้เยอะมากๆเลยนะคะ ยิ่งถ้าคุณใช้แบบโปรเนี่ยนะคะ ยิ่งมีเยอะมากๆเลยค่ะ เวลาที่เราจะตัดคลิปสักคลิปหนึ่งเนี่ยนะคะ ก็มี transition ให้เราเลือกใช้หลายแบบเลยค่ะสำหรับเครื่องมือเบื้องต้นใน Capcut ที่หวานอยากแนะนำก็จะมีประมาณนี้นะคะ จริงๆแล้ว Capcut เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่เราสามารถที่จะตัดต่อ แล้วก็ใส่เอฟเฟกต์ใส่ลูกเล่นต่างๆ ได้อีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ นอกเหนือจากที่หวานเล่าให้ฟังในคลิปนี้นะ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นเครื่องมือเบื้องต้นนะคะ ที่หวานคิดว่ามือใหม่ที่ต้องการที่จะตัดต่อนะคะ ควรจะรู้จักไว้นะคะ แล้วก็เครื่องมือเหล่านี้เนี่ยคุณสามารถใช้ตัดต่อได้ง่าย ๆ และช่วยทำให้คลิปของคุณสามารถดูโปรได้ค่ะ และถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ และถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปดีๆ แบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหารายได้เสริมจากการวาดรูป การหารายได้เสริมด้านต่างๆ เทคโนโลยีและ AI การทำ digital product ก็สามารถติดตามช่องผู้หญิงแก้มกลมไว้ได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube Facebook IG และ Lemon 8 ค่ะ เพราะแต่ละช่องทางนะคะ หวานก็จะแชร์ความรู้ต่างๆ ที่ไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าคุณไม่อยากพลาดหวานแนะนำว่าให้คุณติดตามไว้ทุกช่องทางเลยนะคะสำหรับคลิปนี้หวานต้องไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย